อ่ะ พี่น้องหมู่บ้านนี่ข่อยพักมื้อนี้ข่อยก็จะออก ออกล่าคือเก่านั่นล่ะ คันบ่มาลูกค้าก็ถามหาแหมก็เสียเจ้าเบิ่งปลาลูกคอกมันไม่เห็นบ่ คันเฮาเอาไปขายก็ถามหาเด้ พอแต่เฮาเอาไปขายแล้วก็เหลือมาบ้านทีละห้างสองห้างเขาก็ได้มาคั่นนั่นแหล้ว ต่างเป็นตัวคนน่ะ เบิ่งปลาลูกคอกอะไรเขายังไงเขาเฮ็ดเห็นเจ้าเห็นได้บ่ ซูมบ่เอ้ยดิ เอ๊ะเจ้าเห็นบ่เนี่ย อืมลูกปลาลูกคอกไหม บูมาเสียววีมาสอนเนาะอยู่เพิ่น ข่อยซูมซูมเจ้าเบิ่งบู เห็นพ่อมั่วๆนี่แหละ อืม เนี่ยเดี๋ยวข่อยบูมก็สิไปหา นี่บ่อะไรแล้วสองสามห้างก็ได้ไปขายเห็นเอาน้ำผึ้งกวนไปตั้งขายน้ำมื้ออื่นมันก็หยุดแล้วแม่มื้ออื่น อืมข่อยท้ายซื้อเบิ่งข่อยสะออนปลาลูกคอกเห็นบ่ เป็น <laughs> เห็นกันแล้วเด้ข่อยสะออนมันมันหลาย น้องได้อันห้างหนึ่งค่ะบูมตัดอยู่ได้ก็ได้ห้างห่างมันดอกเมียหวานน้อยเดียว มันสิเบิดหนามันเหรอแม่นี่ ใบไม้เขียวเบิดแล้วหาที่ซื้อค่ะบ่หาก็เสียดายแม่มื้ออื่นมันก็สิหยุดแล้วแม่วันเสาร์แม่บ่ได้ขายของแม่ ก็เลยหาไป ไปว่างจะห้างสองห้างพอแดนอาศัยขายน้ำผึ้งไปน้ำแม่ บูมว่าจะบ่หาดอกมันนั่น <laughs> ขารถอีแตกหลายมันปวดหลังมันนะ เพราะว่าหาโลสนดอกเหลือมือเดียวนึงแต่จะห้างก็เอา คำว่าไปขายก็ถามหาคือคือดอกลูกค้าแต่สั่งแต่สั่ง <laughs> คันเขาไปเอาไปขายก็ได้ขายห้างสองห้าง ตัวเดียวเขาจะค่อยมาเหมา เดี๋ยวเขาก็มาคั่นนั่นตัว ขายน้ำไม่ขายง่ายก็ขายห้างมันอีก ให้กูไปหับก่อ แล้วไปหับบูมกัน ให้น้องได้เนี่ย ห้างมัน ขาดีก็ไปมืนซะ
หัวน้ำมันมาแตกยังดีไหม
อืม
กูลกแมง ใส่จากตับกู
โอ้หน้าฉันทำไมฉันถันหน้ามืดจังเลยเนี่ย
ใส่จากตับนี่
พี่น้องได้ละห้างนี้
มือมัวมือขาดนี่มึง
เขาโค้มจังนอกกันไก่มึงเนี่ย
กลมเราตัดมือตัดง่าบ่ขาดหรอก ไม่เอาหางไว้อยู่บ่
โอ้มีน้อยหนึ่งอะเจ้าเขาอยากโชว์ห้างเลยเฮา เดี๋ยวกล้องไว้ก่อน ห้างงามๆแหม ห้างงามๆเลยจ้าพี่น้องบางนี้เคยมาเอาตอนนั้นคอยคอยว่าไม่ได้ลงคลิปเอาอยู่นี่ห้างเหมือนไงเลย
ลมพัดปิว หางอยู่กลางแจ้งเลยวะ
อืม พี่น้องล้มหลายคนนะ ต้นไม้ต้นไหลไปเบิดมีมตากแดดเบิด ข่อยมาเอามือนั่นเอาสองห้างก็อยู่บงนี้ก็อยู่ค่ะไม่แต่ห้างใหญ่งามๆข่อยบ่ลงคลิปเสียดายข่อยเลยลบถิ่มมันจากสิบหกสิบห้านาทีนี่แหละ เคยมาเอาอยู่บงนี้แหละห้างแบบนี้แหละใหญ่กว่านี้อีก เดี๋ยวถ่ายภาพกัน ถุงก็เหลือสองใบพี่น้องหาอีกสองห้างกับพ่อแล้ว นี่ข้าไปส่งของลูกค้าอยากสวยนี่จักหน่อย
ใส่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  โอ้ย
โอ้ย
ห้อนอยู่
โอ้ยตบจังหวะซะบ่
ใส่จากตับอยู่ห้อน
กูสิตบมึงนั่นเดี๋ยว
อยู่ฟุ้งไว้ก็ดีก็ดีโอ้ตับต่ำโอ้
อ่ะไป
งามนี่มีด้าน
โอ้ย
ตับหลดแม่เนี่ย
เตะจังหวะซะบ่ มึงอะไรว่าเขาหูเขาตากูแล้วกูตบกิ่งเลยนะ <laughs> เอาหูฉี่เอ้ย เอาหูฉี่ เนาะเห็นมั้นี่อืม อืมคักคักคักหันไปหากัน จะหากลับบ้านแล้วถุงใส่เหลือสองอัน พี่น้อง ต้องหักไว้เองสิเดี๋ยวหัวน้ำหวานมันนั่นขันว่างอันนอนไว้หัวน้ำหวานมันสิไหลออกหักตังไว้สิแหละ ก็อยากได้ยังสิแม่มือนั้นหาให้ผู้เฒ่าปิ้งส่งไปห้างมันบ่อยากเต็มเนี่ยเจ๊ละปิ้งแซ่บกันเต็มเต็มกว่านี้โอ้ยย่างแซ่บ มันมักปิ้งไงมีหน่อย อยากได้ยังสิละไปให้เล่า ก็บ่นั่นเนาะ เดี๋ยวหาอีกก้อนจ้าพี่น้องหาอีกสองห้างกับกลับบ้านแล้วละคอยนั่น
เอาเลื่อยมาตัดเอา
พี่น้องห้างที่สาม หัวน้ำหวานเต็มอยู่แต่ห้างมันห่างกันแหละ ตาปิดดีอยู่
โอ้ ย่านตะวันตกถึงหัวน้ำหวานกู
ใกล้สิเบิดหนามันแล้วพี่น้องมันจะห่างๆอ่ะส่วนมาก
ไม่ตัดเอาวะ
ก็ได้หัวน้ำหวานไปขาย เลิกแล้ว
ตัดมาได้โอ้หัวน้ำหวานกูมันซ้ำตั้งใจแล้วมันเหนื่อยละ
ไอ้แสบนิ้วโป้เถอะวะ ไปบ้านเอาน้ำบ้งออกดู มันเป็นตุ่มน้ำนี่ เจ็บแสงข่าวเราเจ็บ
โอ้แสกขนาด
นี่เหี้ยหน่อยโปกๆก็พี่น้องห่อนหลาย น้ำนี่ก็เบิ้งก่อนนะเบิ้งไก่หลาย เราออกมาก่อนให้บุบเลยกัน บ่
เอาวะคือว่าจ้องให้มันให้มัน
มีลูกบ่ หืม
จัด ไม่ค่อยมีหรอก
มีก็ไว้หันละเอาแต่หัวน้ำหวานพ่อเฮา
มีว่ามีว่าอะไรมั้ง
ไว้ถามมันจ้ะ หักน้อยเดียว
มีมีมีซ้ำนี่แหละอันปะ
อืม พอคนได้จิ้มมันทางมันน้อยเดียวมันหักไปแล้ว แค่นี้แหละ ถุงก็อยู่หุ่นแล้วอยู่ถุงพายกูนะมุม
ถือไฟกูจักอย่างนะ
ยังแม่งกูล้มกู
เดี๋ยวเราอยู่ห่างหนึ่งก่อนใส่รถ
อยู่ไหนมึงเห็นอยู่ไหน
ไม่ แล้วอย่างให้ก็เนี่ย
โอ้ยแม่แม่แก่มันหนอไตมือข่อย
ป่องฟ้าที่อยู่ล่ะอย่างที่เนี่ย มันฝังเลย
หางอีบิโอ้ย โอ้ย ทั้งเขาทั้งออกในเขายากเลย อืมเปิดหนาแล้วมันสิขึ้นไปอยู่ภูแล้วพี่น้อง นี่กลับภูมันแล้วโอเซเซ กลับขึ้นภูขึ้นเขาแล้ว สิเบิดหนาแล้ว ขอยใส่ถุงก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะห้างมัน เดือนหกเดือนหกแต่เดือนหาหนึ่ง
เอาเกือบ
เกือบรู้อีก พี่น้องอันเหลือแต่ใส่ได้
รวดกู
มันเป็นเกือบสองอันติดกันเนื้อขาดเลย
เกือบไปสองมือนึง
นี่ เอ้น้องจะห่างๆอาศัยอาศัยว่าเอาน้ำหวานมันฝนตกเทเดียวทั้งสิเบิดหนามันแหละพี่น้องมันก็ได้ซ้ำนี่แหละ
เนี่ยน้ำเดือนห้าตัว
ซ้ำนี่ตัวถุงเขามีแค่นี้
เป็นแล้ววะ
อืมถุงไม่สี่ถุง เบิดแล้ว
ให้ยายหากลับไป
อ๋อมันจะสิจะคอยหา
โอ้น้อยเดียวนึงนะหายังกับรถน่ะ
มันบ่มีถุงใส่
ห่างห่างคนนะ บ่ใส่ถุงอะไรล่ะ
โอ้ขักน้องมึงเนาะ โต๊ะบ่ได้บาทอ่ะ นี่นะพี่น้องคอยใส่ถุงกัน คลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้องถุงกับเบิด ภาษีบ่เอาหลายแต่บูมเห็นอีกอยู่ห้างหนึ่งห้างงามพร้อม แต่ถุงมันเบิดบ่ได้ซื้อถุงมากำลังโศกันเรื่องปลาลูกขอกสองสามขอกคนนี้นี่แตกคือสัวอยู่ แล้วคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยจ้า คนติดตามมือละสองสามคนมือละคนสองคนก็ขอบคุณหลายๆก็ขอบคุณสำหรับยอดไลค์ด้วยจ้า คลิปนี้ก็ว่ามีหยังหลายก็สิได้ไปบ้านแล้วพี่น้อง
โอ้ยสองปรากฏว่าแล้วก็ตรงเพลง
<laughs> นี่หลายขอบคุณในการติดตามกันแล้วเท่านะจ้าสวัสดีจ้า